วันนี้นะคะตั้งใจจัดรถกระบะทำกินมาให้เลยนะคะ กับราคาในวันนี้คือสุดคุ้มแล้วก็ได้ความประหยัดในเรื่องของการขับขี่ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะซื้อรถที่นี่นะคะจะต้องได้เห็นเล่มจริงนะคะ มานำมาให้ดูด้วยนะคะ ฝาเดิมจากโตโยต้านะคะ ฝาเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้ แล้วก็แก้มข้างด้านขวานะคะ สติกเกอร์เหรียญบาทเห็นไหมคะ อยู่เหมือนเดิมเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพลอยจะแกะ กาบตรงด้านข้างให้เราได้ดูกันว่าหัวน็อตตัวด้านในไม่มีการแกะถอดไขนะคะ เห็นไหมเอ่ย เหลี่ยมคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คานด้านหน้านะคะ สวยเดิมไม่มีการไร้ทำสีนะคะ และก็ด้านหน้าฝั่งขวาจะตอกตัว R ลึกๆแบบนี้นะคะ สีผิวของคานบางเดิมเลยนะคะ ไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้น หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขและจะตอกตัว L ลึกๆฝั่งด้านซ้ายแบบนี้เลยนะคะ เม็ดเมคอาร์ตขอบประตูนะคะ เรียงกันสวยๆเลย สีผิวคือบางเดิมเลยนะคะ ไม่มีการทำสีนะคะแล้วก็ในส่วนของเม็ดเมคอาร์ตขอบประตูนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้ สีผิวบางเดิมเลยนะคะ ขอบยางไม่มีฉีกขาด มองกันที่ซุ้มซอกด้านในนะคะ แชสซีสวยให้ดูกันที่เลขแชสซีลงท้ายด้วย 435 คันนี้ได้เป็นรถกระบะแคปที่ถือว่าไมล์น้อยมากนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์เลย คันนี้นะคะเลขไมล์เพียงแค่ 88,354 กิโลเมตรนะคะอันนี้เป็นเลขไมล์แท้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Ploy Premium Car อีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนว่าเจอกับพลอยก็ต้องเจอกับรถสวยๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของพลอยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆที่พลอยได้นำมารีวิวค่ะ วันนี้นะคะตั้งใจจัดรถกระบะทำกินมาให้เลยนะคะ กับราคาในวันนี้คือสุดคุ้มแล้วก็ได้ความประหยัดในเรื่องของการขับขี่ด้วยนะคะ กับคันนี้นะคะก็เป็น Toyota Hilux REVO ค่ะ เป็นตัว Smart Cab 2.4 JZ Edition นะคะ เป็นรถปี 2020 ค่ะ แน่นอนค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เลขไมล์ของคันนี้เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ และราคาที่พลอยจะเปิดขายเพียงแค่ 375,000 บาทนะคะ ขอย้ำว่าราคานี้นะคะ ได้ราคาที่ถูกแล้วยังได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจคันนี้ และอยากจะได้เขาเป็นเงินสดนะคะ ก็คุ้มมากๆ เพราะเขาคือรถบ้านจะไม่เก็บแวตใดๆทั้งสิ้น ส่งตรงถึงหน้าบ้านส่งฟรีด้วยนะคะ ค่าจัดค่าโอนก็ไม่มีเก็บค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกับสภาพรถของพลอยในวันนี้สวยมากๆเลยจริงๆ กับด้านหน้าโฉมนี้คือหล่อมากๆนะคะ กระจังด้านหน้าเขามาด้วยโครมแต่งด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นสีดำดูดุดันและมีเสน่ห์มากๆ กับโลโก้โตโยต้านะคะ ใหญ่โตสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ ในส่วนของไฟ โคมสวยๆเลยนะคะ ไฟตัวนี้จะได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ที่ไฟของเขาจะมีเลเซอร์ด้านข้างนะคะ ที่เป็นไฮลักซ์ด้วย อันนี้คือสวยใสไม่แตกไม่เหลืองเลยค่ะ ถัดลงมาจะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ที่ดูมีอะไรด้วยกับโครเมียม แล้วก็เป็นสีดำตัวนี้ก็จะดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ในตัวของรถด้านหน้าคือสวยๆเลยคันนี้ ไฟค่ะ ไฟด้านซ้ายนะคะ ก็ใสสวยไม่แตกไม่เหลืองเลยค่ะ ด้านหน้ารายละเอียดไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟตัดหมอกก็สวยเลยทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ซื้อรถที่นี่นะคะ จะต้องได้เห็นเล่มจริงนะคะ มานำมาให้ดูด้วยนะคะ ทุกครั้งทุกคันจะต้องได้เห็นเล่มจริงนะคะ มาค่ะ กับวันจดทะเบียนคันนี้นะคะ วันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะคะ เลขทะเบียนนะคะ 3 ทผู้เฒ่ากไก่ 2384 จังหวัดกรุงเทพนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นยี่ห้อโตโยต้านะคะ แบบไฮลักซ์รีโวค่ะ รุ่นปีคศ 2020 นะคะ จะได้เป็นตัวรถสีเทา เลขตัวรถลงท้ายด้วย 435 นะคะ เลขเครื่องยนต์ลงท้ายด้วย 945 นะคะ จะได้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะจำนวน 4 สูบ 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะคะ บอกเลยว่าได้ความประหยัดในเรื่องของการขับขี่แน่นอนนะคะ กับคันนี้ กุญแจค่ะ มีมาให้ 2 ชุดนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรีโมทด้วยนะ คุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดอยากได้รถเอาไว้ใช้ในกิจการหรือเอาไว้ค้าไว้ขายนะคะ ก็เหมาะมากๆ ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วย เดี๋ยวพลอยจะเปิดหน้าห้องเครื่องแล้วก็สตาร์ทเสียงเครื่องยนต์นะคะ ให้ได้ดูได้ฟังกันเนาะ มาค่ะ มาเลย เปิดให้ดูหมดนะคะสำหรับ ที่นี่ ประมาณนี้ มาค่ะ สำหรับคันนี้จะมีความพิเศษของฝากระโปรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าเก่าเนี่ย ใส่โช้คค้ำมา นี่ เห็นไหมเอ่ย จะเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงนะคะ คันนี้ก็พิเศษกว่าคันอื่นแน่นอน หน้าห้องเครื่องนะคะ สวยเดิมฝาครอบเครื่องอยู่เหมือนเดิม เสียงเครื่องเดินดีนะคะ เดี๋ยวพอจะชักก้านน้ำมันให้เราทุกคนได้ดูกันค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจมาทดลองขับได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยขออนุญาตดับเสียงเครื่องยนต์นะคะ เราจะได้พูดถึงโครงสร้างกันได้แบบชัดเจนเนาะ มาค่ะ ค่ะก็สำหรับคันนี้นะคะ ด้วยความที่เป็น Toyota ก็บอกเลยว่าไม่มีอะไรที่จุกจิกเลยนะคะ แล้วก็สำหรับบล็อกเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นบล็อกเครื่องเดียวที่คล้ายกับ Fortuner เลยนะคะ 2GD อันนี้ก็คือบอกเลยว่าทนสุดขับไปเลยจ้าทุกอย่างที่เป็น Toyota คือถูกมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก่อนออกพลอยก็ได้มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดนะคะ น้ำมันเครื่อง 10,000 กิโล น้ำมันเกียร์ 30,000 กิโลนะคะกรองเครื่องกรองโซล่ากรองดีเซลนะคะทำให้หมดเลยแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะคะ ครบจบที่นี่จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างของตัวรถเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากันที่หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ จะมีแกะเบาๆนะคะ เพราะว่าเขาใส่โช้คค้ำตัวนี้มานะ ช่วยเราเวลาเปิดจะได้ไม่หนักเนาะก็ประมาณนี้นะคะ แต่ด้านในเนี่ยเห็นไหมคะเม็ดเมคอาร์ตทุกอย่างคือเดิมเลยนะคะ ฝาเดิมจากโตโยต้านะคะ ฝาเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้ แล้วก็แก้มข้างด้านขวานะคะ สติกเกอร์เหรียญบาทเห็นไหมคะ อยู่เหมือนเดิมเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพลอยจะแกะ กาบตรงด้านข้างให้เราได้ดูกันว่าหัวน็อตตัวด้านในไม่มีการแกะถอดไขนะคะ เห็นไหมเอ่ย เหลี่ยมคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ หน้าเดิมสวยๆเลยค่ะ คานด้านหน้านะคะ สวยเดิมไม่มีการไร้ทำสีนะคะ และก็ด้านหน้าฝั่งขวาจะตอกตัว R ลึกๆแบบนี้นะคะ สีผิวของคานบางเดิมเลยนะคะ ไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้น หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขและจะตอกตัว L ลึกๆฝั่งด้านซ้ายแบบนี้เลยนะคะ คานด้านซ้ายทุกอย่างคือเดิมเลยนะคะ แล้วก็ซอกด้านในอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ และที่สำคัญเลย ตัวนี้จะเป็นตัวเพจของ Toyota Revo นะคะ เลขถังเขาจะลงท้ายด้วย 435 ซึ่งตรงกับเล่มเลยเป็นปี 2020 นะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอก.คืออยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะคะ สติกเกอร์เหรียญบาทด้านซ้ายนะคะ แก้มข้างด้านซ้ายอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวพลอยแกะกาบให้ดูเหมือนเดิม ชัดเจนมากๆนี่ ด้านในนะคะ หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขแบบนี้เลยนะคะ คานแก้มเดิมหมดเลยนะคะ ทุกอย่างคือสวยเดิม ตรงนี้ก็มีแกะถอดไขอย่างที่พลอยบอกนะคะ เพราะว่าใส่ตัวค้ำอันนี้แต่ฝาเดิมแน่นอน ดูสภาพฝาของพลอยด้านในก่อน แผ่นกันความร้อนอยู่เหมือนเดิมนะคะ สติกเกอร์เหรียญบาท อยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ชายตรงด้านนี้นะคะ กันกระแทกก็อยู่เหมือนเดิมเม็ดเมคอาร์ทุกอย่างเรียงสวย สติกเกอร์ก็อยู่เหมือนเดิมค่ะ ยางกันกระแทกนะคะ ก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ สวยๆเลย ก็ทุกอย่างนะคะของฝากระโปรงคืออยู่เหมือนเดิมสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้ก็หน้าห้องเครื่องสวยวิบวับเลยจ้ะเวลาปิดคันนี้นะคะ ก็แค่ดันลงเล็กน้อย ปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับด้านหน้า แค่หน้าห้องเครื่องแล้วก็ช่วงด้านหน้าเนี่ยก็บอกเลยว่าตัดสินใจได้ไม่ยากนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาษีของคันนี้เลยนะคะ ภาษีของคันนี้จะสิ้นสุดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะ ก็ยังไม่ได้หมดนะคะปกติแล้วถ้าเกิดก่อน 3 เดือนจะหมด อันนี้คือพลอยต่อให้เลยลูกค้าไม่ต้องติงหรือบอก อันนี้คือพลอยทำให้หมดอยู่แล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราดูกันที่ตัวก้านแม็กอันนี้ต้องบอกก่อนว่าในตัวนี้จริงๆแล้วเขาจะเป็นตัวล้อกระทะนะคะ แต่ว่าก้านแม็กอันนี้คือลูกค้าเขาเปลี่ยนมานะคะ ก็บอกเลยว่าแข็งแรงมากๆนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะแม็กซีนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะ 215/65 R16 จะเป็นตัวขอบ 16 นะคะ ปียางจะเป็นปี 2022 นะคะ ดอกยางยังหนายังสวยอยู่เลยนะคะ ซุ้มซอกด้านในมองได้เลยค่ะ สวยๆ ไม่มีสนิมเลยนะจ๊ะนะไอตัวลิ้นเนี่ยกันเศษ หินเศษฝุ่นก็อยู่เหมือนเดิมด้วย ก็บอกเลยว่าดูแลมาดีจริงๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในกระจกมองข้างนะคะสำหรับครอบกระจกก็คือเป็นโครเมียมสวยๆเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวทางด้าน ที่ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะที่กระจกด้วยอันนี้ก็มีเสน่ห์เหมือนเดิมเลย มาพร้อมกับฟอนต์นะคะ ตัวไฮลักซ์ค่ะอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ อะไรที่เขาติดมาก็คืออยู่เหมือนเดิม กระจกค่ะลายน้ำบานเดิมตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเคลมในตัวบานแคปที่เปิดได้เนี่ยก็เป็นโตโยต้าลายน้ำบานเดิมตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะ สวยเดิมแน่นอนมือจับเป็นโครเมียมนะคะ เปิดมาค่ะ ซอกประตูด้านในนะคะ หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ประตูบานเดิมแน่นอนค่ะ แล้วก็ เม็ดเมคอาร์ตนะคะ ขอบประตูด้านบน ปึ๋งปึ๋งแน่นมาก เม็ดเมคอาร์ตขอบประตูนะคะ เรียงกันสวยๆเลย สีผิวคือบางเดิมเลยนะคะ ไม่มีการทำสีนะคะ ยางไม่มีแบบเสื่อมสภาพเลยติดแบบแน่นๆนะคะ นี่ให้ดูเลย สวยๆเลยนะคะ และในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็บานใหญ่บานโตตัวนี้ก็คือจะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นเหมือนบุแล้วก็ทำเป็น รอยเดินได้นะคะอันนี้ก็คือตรงนี้จะเป็นหนังค่ะ นุ่มๆเลยนะคะ บานประตูบานใหญ่ๆ ทุกอย่างคือไม่มีตำหนิใส่ขวดน้ำได้นะคะ มุมประตูนะคะ ตะเข็บไม่ปีนะคะ ซอกสวยๆ ไม่มีสนิมเม็ดเมคอาร์ตทุกอย่างสวยเดิม สติกเกอร์โรงงานเนี่ยที่ติด QC ก็คืออยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ สวยๆเลย มองด้านในนะคะ ในตัวรถตัวนี้คือเป็นกระบะแคปที่กว้างนะ ภายในเป็นสีดำหนังทั้งหมดเลยนะคะ และสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราขึ้นแคปอ่ะคือจะขึ้นยากมากต้องปรับเบาะตัวนี้ แต่อันนี้คือมันพอสอใหม่แล้ว <laughs> ยุคใหม่นะคะ เปิดแคปได้แบบนี้นะคะ ก็จะสะดวกสบายมากๆนะคะ ด้านในเป็นแบบนี้เลย กว้างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หัวน็อตนะคะ ตรงด้านนี้ไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขนะคะ แต่นะคะจะมีการซ่อมทำสีเก็บสีในส่วนชิ้นนี้นะคะ ก็เนี่ยเก็บสีในส่วนของชิ้นนี้นะคะ ก็เลยมีการแกะถอดไขในหัวน็อตตรงด้านนี้เห็นไหมคะ แต่เบามากนะคะ แต่ตัวตรงนี้ด้านในคือเดิมนะคะ เพราะเขาแบบเก็บเอาแยกชิ้นออกมาเพื่อที่ละอองสีจะได้ไม่โดนชิ้นอื่นเนาะก็แผงประตูสวยเดิมเลยค่ะนะ สวยเดิมนะคะลำโพงแบบกระหึ่มมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เวลาปิดก็ง่ายๆเลยจะให้ขึ้นไปไหม <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดูนะคะ แต่เดี๋ยวขอปรับอันนี้นิดนึงปรับไว้เยอะก็จะประมาณนี้ เวลาขึ้นก็ง่ายๆเลยค่ะ เป็นกระบะที่ ทำเงินให้เราได้แล้วก็ใช้งานกับครอบครัวก็ใช้ได้เช่นกันนะคะอเนกประสงค์เป็นอีกคันหนึ่งที่ลงทุนแล้วก็จบเลยนะคะ ไปสร้างรายได้สร้างอาชีพค้าขายได้หมดเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าได้เกียร์ออโต้เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ขับได้เหมือนกัน ถ้าเกิดจะซื้อรถและเป็นทุกอย่างให้กับครอบครัวได้ก็ต้องคันนี้เลยนะ ไปค่ะ ก็ประมาณนี้ผิวพรรณสวยนะคะ เข่าไม่ติด นะคะ ประมาณนี้เลย ด้านบนผ้าหลังคาก็สะอาดสวยมากนะคะ ให้ดูก่อนเพราะว่ารถลูกสวยมากจริงๆนะ ประมาณนี้ อุ้ย เดี๋ยวพอให้ดูสติกเกอร์ตรงด้านนี้ก่อนเนี่ย สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ สวยๆเลย แล้วก็ในส่วนของเม็ดเมคอาร์ตขอบประตูนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้ สีผิวบางเดิมเลยนะคะ ขอบยางไม่มีฉีกขาด ด้านในก็คือสวยเดิมเลยนะคะ จะให้ดูตรงด้านนี้พลอยก็เพิ่งเห็นว่าโอ้ยเขาเป็นแบบเป็นซอฟนุ่มๆที่เป็นผ้าเอาไว้ให้แบบเวลานั่งเราจะไม่ได้ไม่เจ็บหลังนะคะ ก็เหมาะมากจริงนะคะ ปิดไปเลยตึบภายในเนี่ยของตัวห้องผู้โดยสารคือโล่งเลยนะคะคันนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูกันช่วงแบบรอยต่อช่วงกระบะเม็ดเมคอาร์ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ฝาน้ำมันจะเติมทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ให้ดูซุ้มซอกด้านในค่ะ แชสซีสวยเดิมไม่มีสนิมนะคะก้านแม็กก็สวยมากนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตัวชายด้านท้ายเนี่ยจะมีสติกเกอร์ตัว Z Edition อยู่ด้วยนะคะ ในตัวนี้นะคะเขาจะมีความโป่งที่ออกมานิดนึงนะคะ ช่วงซุ้มล้อนิดนึงเท่านั้นในตัวที่เป็นรุ่นของ Z Edition นะคะ ด้านท้ายก็สวยเดิมมีเสน่ห์นะคะ ในตัวนี้เขาจะไม่มีกันชนมาอยู่แล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้มาให้เลยค่ะ ไฟค่ะจะเป็นสีแดงแล้วก็แตกกับสีขาวเทาๆนะคะ ก็สวยเหมือนเดิมใสเหมือนเดิมนะคะ ฟอนต์โลโก้โตโยต้านะคะก็อยู่ครบด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านท้ายก็เป็นของโตโยต้าเลยนะคะ เป็นเลเซอร์โตโยต้าเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็เป็นตัว Hilux นะคะ แล้วก็มีตัว Revo อยู่ด้านล่าง ทุกอย่างที่เขามีติดมาเนี่ยก็คืออยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไฟค่ะ สวยๆ ใสๆ ไม่แตกไม่เหลืองนะคะ มาเดี๋ยวพอจะเปิดท้ายให้เราดูกันที่ช่วงท้ายนะคะ กระบะ liner นะคะ ก็อยู่แบบสวยๆเลยจริงๆสำหรับคันนี้ ตะเข็บด้านท้ายนะคะเม็ดเมคอาร์ตนะคะ สวยๆเลย ตรงตอกตัว 4L นะคะ ลึกๆเลยสำหรับด้านซ้ายทุกอย่างคือเหมือนเดิมเม็ดเมคอาร์ตทุกอย่างคืออยู่ครบเลยจ้ะสำหรับด้านขวาตะเข็บไม่ปิไม่แตกเม็ดเมคอาร์ตเรียงสวยนะคะ แล้วก็ตอกตัว 4R แบบนี้สำหรับด้านขวานะคะเม็ดเมคอาร์ตทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะพลอยแจ้งนิดนึงเขาจะมีการแกะถอดไขนะคะ ก็คือน่าจะทำสีในส่วนของชิ้นฝาท้ายนะคะ ประมาณนี้แต่ว่าในช่วงของตรงนี้คือตะเข็บอะไรก็คืออยู่เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะนะ ปึ๋งแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพลอยก้มต่ำให้ดูใต้ท้องของพลอยนิดนึงนะคะ ช่วงล่างสวยๆแนบเหนิบนะคะ อยู่เหมือนเดิมเลย ท่อนะคะก็อยู่เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ทุกครอบครัวน่าจะอยากเอามีไว้สร้างรายได้สร้างอาชีพแน่นอนพอเขาได้เป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวเราดูมิติตัวรถกันแบบเต็มเต็มคันเลยนะคะคันนี้ไม่ใช่สีบรอนซ์เงินนะเขาได้เป็นสีเทาดำคือสวยมากค่ะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ มาทางด้านนี้นะคะก็จะมีสติกเกอร์อยู่เหมือนเดิมเลย Z Edition นะคะสำหรับทางด้านขวาค่ะตัวรถนะคะก็ยาวสวยเลยทรงสวยตรงนี้ก็จะได้ความโปร่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะในรุ่นของ Z Edition ค่ะมองกันที่ซุ้มซอกด้านในนะคะแชสซีสวยให้ดูกันที่เลขแชสซีลงท้ายด้วย435เลขชัดมากนะคะงวดนี้ต้องเข้าแล้วภายในด้านในสวยๆเลยก้านแม็กก็สวยนะคะตัวนี้เขาจะได้หน้าเป็นดิสหลังเป็นดำนะคะสำหรับคันนี้หมุดเหมิดทุกอย่างที่อยู่ใต้ซุ้มคืออยู่เหมือนเดิมตัวนี้ก็อยู่เหมือนเดิมเป็นตัวของไฮลักซ์ที่ติดรถมาเลย องค์ประกอบเล็กๆน้อยๆของตัวรถที่เดิมก็คืออยู่เหมือนเดิมเลยจริงๆนะคะรอยต่อของช่วงกระบะค่ะเม็ดเมคอาร์ตเรียงสวยเลยนะคะ ซอกเดิมๆสวยๆค่ะแล้วก็กระจกค่ะในส่วนของกระจกนะคะลายน้ำบานเดิมตั้งแต่โตโยต้าป้ายแดงนะคะไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเคลมโตโยต้าทุกบานเลยมีขอบคิ้วกันสาดและในส่วนของตัวครอบกระจกครอบไฟก็คือสวยๆเลยมีไฟด้วยครอบกระจกโครเมียมสวยงามมากฟอนต์นะคะไฮลักซ์ก็อยู่เหมือนเดิมให้ดูซุ้มซอกกันที่มุมด้านขวานะคะช่วงด้านหน้าสวยเดิมค่ะทุกอย่างไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นที่นี่ขายรถเดิมๆอยู่แล้วนะคะมือจับก็เป็นโครเมียมด้วยนะคะเปิดมาค่ะ ซอกประตูด้านในนะคะ หัวน็อตไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ได้ประตูบานเดิมตั้งแต่ป้ายแดงเลย เม็ดเมคอาร์ตขอบประตูค่ะ เรียงกันสวยงามมากสีผิวบางเดิมไม่มีการทำสีนะคะ ตัวยางก็คือไม่มีฉีกขาดไม่มีการเสื่อมสภาพเลย สติกเกอร์ลมยางที่ติดออกมาจากโรงงานก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนนี้แผงประตูฝั่งคนขับค่ะ สวยๆเลยนะคะ มีแค่ตรงนี้สะกิดหนังนิดเดียวอันนี้คือเล็กน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาสามารถปรับพับกระจกได้ด้วยนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกให้ครบพร้อมใส่ขวดน้ำได้ลำโพงติดและดังดีนะคะ แผงประตูสวยๆเลยตะเข็บค่ะ ไม่ปิไม่แตกนะคะ เม็ดเมคอาร์ทุกอย่างสวยสีผิวสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ นี่สติกเกอร์นะคะที่ออกมาจาก QC เดิมก็คืออยู่เหมือนเดิมเลยจ้ะมาเดี๋ยวพอจะเปิดในส่วน cab นะคะ ง่ายๆเลย แบบนี้ไม่มีอะไรยากเลยจริงๆนะคะ เปิดมาค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตสวยๆเหลี่ยมคมๆไม่มีการแกะถอดไขนะคะ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเลย ประตูบานเดิมนะคะ ตรงนี้สามารถใส่ของได้ด้วยนะคะ วางโทรศัพท์มือถือได้อันนี้นะคะลำโพงติดแผงประตูสะอาดใส่ขวดน้ำอะไรได้ด้วยนะคะ แล้วก็สายคาดเบลต์ แท็กสวยๆเลยนะคะ เป็นตัวปี 2020 นะคะ ตรงตามเล่มเลยนะคะ แล้วก็ตรงตามกับเพจที่พลอยได้ให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปด้วยนะคะ คือสวยทุกอย่างเลย ก็ด้านในนะคะก็สวยเลยเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายๆ ดูผ้ายางอยู่เหมือนเดิม ผ้าสักหลาดคือสวยเดิมนะคะเปิดไป ตรงนี้จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะคะ เปลี่ยนยางล้ออะไหล่น่าจะอยู่ทางฝั่งนู้นเพราะเขามี2หลุมให้เราเนาะอันนี้ก็คือไม่ได้แกะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกาบที่เป็นพลาสติกตัวนี้ก็คือเป็นของโตโยต้านะคะ ตัวนี้คือเขาติดรถออกมาตั้งแต่ป้ายแดงอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบ ใช้งานยากเลย ใช้งานได้จริง ใช้งานได้ง่ายด้วยนะคะไป ปิดง่ายๆแบบนี้ทางเข้าก็คือกว้างมากเลยนะคะ ตัวอวบตัวอ้วนใช้ได้หมด ภายใน สีดำสวยแบบนี้เลยมาพร้อมกับจอพวงมาลัยสวยเดิมนะคะ เห็นไหมเอ่ยนะสวยๆเลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในนะคะ มีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ภายในรถกระบะแล้วนะคะ พลอยคิดว่ารถเนี่ยหน้าใหม่ๆน่าจะแจ้งเตือนแน่นอน เพราะฉะนั้นคาดเบลต์ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ จึ้งเดียวติดเลยใดๆแล้วคือขอเปิดแอร์ก่อน อากาศทุกวันนี้คือร้อนมากนะคะ การขับขี่ที่ดีแอร์รถจะต้องเย็นแล้วมันจะได้มีความสุขนะคะ ในการแบบ ใช้ชีวิตในแต่ละวัน มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านในของคันนี้เลย คันนี้ได้เป็นรถกระบะแคปที่ถือว่าไมล์น้อยมากนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์เลย คันนี้นะคะเลขไมล์เพียงแค่ 88,354 กิโลเมตรนะคะ อันนี้เป็นเลขไมล์แท้ๆนะคะ อยากให้ลองมาดูตัวรถมาดูสภาพรถก่อนนะคะแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะคะ ไม่บังคับขายเลยที่นี่สำหรับกระบะแคปคันนี้จะมาพร้อมกับแอร์แบ็กด้วยกันถึง 3 ใบนะคะแอร์แบ็กที่พวงมาลัยคันหนึ่งนะคะ ตรงเข่าพลอยอันนี้ใบที่ 2 นะคะ แล้วก็ที่ทางด้านซ้ายนะคะ ใบที่ 3 แค่แอร์แบ็กก็ 3 ใบแล้วนะ กับรถราคาที่ถือว่าปีใหม่ด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้คือคุ้มเนาะ มากันที่คอนโซลค่ะ ในส่วนของคอนโซลคันนี้นะคะ สะอาดสวยมาก ไม่มีคราบกาว คราบถลอก คราบลอกใดๆทั้งสิ้นคือไม่มีเลย และในส่วนของก้านพวงมาลัยสวยเดิมไม่มีถลอกไม่เยินนะคะ สวยๆเลยค่ะสำหรับพวงมาลัยคันนี้คือบอกเลยว่า สวยจริงๆ ถูกใช้มาดี แล้วก็ตรงด้านกลางนะคะ จะมีช่องแอร์อิสระให้เราทั้งขวาแล้วก็ซ้ายแบบนี้มีหน้าจอ เล็กน้อยให้เราดูเวลาได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เวลาไม่ตรงเดี๋ยวปรับให้ใหม่ แล้วก็ไฟป่าฉุกเฉินอยู่ตรงคอนโซลตรงกลางที่แบบชัดมากนะคะ ส่วนจอนะคะก็เป็นจอที่ติดรถออกมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้สามารถเชื่อมต่อ AUX ได้ด้วยนะคะ มีโหมดการใช้งานให้เราแบบนี้ อันนี้คือสามารถเปิดวิทยุได้เดี๋ยวพลอยขออนุญาตปิดก่อนนะคะประมาณนี้นะคะ สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วย ฟังก์ชันที่มีก็ใช้งานได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ถัดลงมาจะได้เป็น Air Auto แบบบิดนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นลมด้านนอกด้านใน แล้วก็มีช่องเชื่อมนะคะ เสียบตัว power outlet นะคะ ไว้ให้เราชาร์จแบต2ช่อง แยกกันเลยซ้ายขวาคอนโซลตรงกลางสะอาดมาก ใส่โทรศัพท์มือถือได้ ใส่แก้วน้ำเนติได้ทั้ง2แก้วเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้6 สปีดด้วยกันนะคะ หัวเกียร์ของพลอยคือสวยมาก ดูสิ สวยเดิมโรงงานมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มของการขับขี่นะคะ ประหยัดน้ำมันก็ Eco Mode นะคะ Power Mode ถ้าเกิดใครเป็นแบบคนใจร้อน รีบเร่งก็ Power Mode เลยนะคะ กดปุ่มได้เลยจ้ะ ด้านกลางนะคะ ก็สวยๆ มีช่องให้เราใส่ของด้วยเบรกมือ ก็ไม่ได้แข็งมากอยู่แบบสวยๆที่เท้าแขนค่ะ เปิดมานี่มีช่องให้เราได้ใส่ของกล่องใหญ่ๆเลยนะคะ ตรงด้านนี้นะ แล้วก็ตรงด้านนี้จะมีช่องให้เราใส่ของ2 step อันนี้จะเป็นด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีซองใส่เล่มให้จากโตโยต้าแบบนี้นะคะ ก็อยู่ด้านในประมาณนี้เลยสำหรับด้านในดูจากที่พลอยนั่งนะคะ ปีกเบาะคือใหญ่มาก ถ้าคุณพ่อเป็นคุณพ่อที่ตัวใหญ่นะคะ คุณแม่ตัวใหญ่ก็ขับคันนี้แบบสบายๆเลยนะคะ เพราะว่าปีกเบาะใหญ่แล้วก็ภายในตัวรถก็คือกว้างหลังคาผ้าหลังคาค่ะ ให้ดูเลย สะอาดสวยไม่มีการลงอักขระลงยันต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะบังแดดอันนี้คือแบบเน้นใช้งานแม่จะไม่มีเวลาส่องกระจกนะคะ เขาก็เลยไม่ให้กระจกแม่มานะ <laughs> ด้านบนจะมีแว่นให้ใส่แว่นตากันแดด1อัน หรือจะใส่แว่นสายตายาวก็ได้นะ แล้วก็ไฟค่ะ ติดทั้ง2ดวงแบบนี้เลยนะจ๊ะบังแดดด้านซ้ายก็จะมีทุกอย่างที่ติดมาเดิมเลยจากโรงงาน ด้านนี้สามารถส่องกระจกได้ ถ้าคุณพ่อขับคุณแม่ก็ส่องกระจกไปได้เลยจ้ะ ด้านบนผ้าหลังคาสะอาดสวยเด้อ มีมือจับให้ด้วยนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายนี่ ฝั่งทางด้านซ้ายมีมือจับให้ด้วย เสาด้านหน้าทั้งสองฝั่งก็คือสวย ไม่มีตรงไหนมีตำหนิเลยสำหรับคันนี้คือบอกเลยว่า สภาพสวยเดิมจริงๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับภายในคันนี้คือสวยน่าใช้จริงๆค่ะ ประมาณนี้เลยไป ค่ะก็จบการรีวิวไปแล้วนะคะพลอยหวังว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกับ EP นี้ ไม่รู้ว่าทุกคนกลับมาจากเทศกาลสงกรานต์หรือยังกลับมาหาตังกันหรือยังนะคะ ก็มีรถสวยๆเอาไว้ให้สร้างรายได้สร้างอาชีพอีกคันหนึ่งนะคะ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นคันที่หายาก ราคาก็ดีแล้วอย่างที่บอกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สามารถส่งฟรีได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คันนี้ติดตรงไหนก็คือแอดไลน์ถามพลอยได้ตลอด ถึงจะดึกแล้วนะคะ ก็รับสายทุกสายเลย แต่ถ้าเกิดไม่รับเดี๋ยวพลอยขออนุญาตโทรกลับตอนเช้านะคะ ก็ขอฝากคันนี้เอาไว้ด้วยนะคะ เป็น Toyota Hilux REVO Smart Cab 2.4 JZ Edition นะคะ เป็นรถปี 2020 ค่ะ แน่นอนค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เลขไมล์ของคันนี้เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ และราคาที่พลอยจะเปิดขายเพียงแค่ 375,000 บาทนะคะ ย้ำนะคะว่าได้เป็นเกียร์ออโต้และราคาถูกมาก ไม่มีเก็บค่าจัดค่าโอนใดๆทั้งสิ้น ซื้อเงินสดก็ไม่มีเก็บค่าโอนนะคะ ไม่มีเก็บแวตด้วยค่ะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะคะ และ EP นี้นะคะ ถ้าเกิดมีตรงไหนที่ขาดตกไปนะคะ อยากให้พลอยเพิ่มเติมตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้ใน EP นี้เลยนะคะ และ EP หน้านะคะพลอยจะมีรถสวยๆอะไรมาให้ทุกคนได้ติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆที่พลอยได้นำมารีวิวนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ